กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ามาพบมาพ้อกับเฮาสองคนคือเก่าสบายดีบ่จัน
เอาสบายดีพ่อพี่น้อง
เฮ็ดหยังน้อนี่
โอ้กำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะมาเลี้ยงงัวบ่
เออ บรรยากาศ
<laughs> เฮ้ยพี่น้องบรรยากาศเนาะ
ฝนตกดิน
โอ้ ฝนตกลิ้นแสดแสดพี่น้องเอ้ย มาเข้ากันเลยเนี่ยเนาะมาเลี้ยงงัวแล้วก็กินข้าว
เลี้ยงงัวกินข้าวพี่น้องเอ้ยอยู่ต๊อบน้อยริมทาง้
<laughs> โอ กระต๊อบกะสังกะสีก็หัววะแหละ
<laughs> หนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ
โอ้ได้หยังมากินมื้อนี่
เอ่อสิ้นสิ้นแห้งสิ้นดอด
ชิ้นรอดเนาะกับตำมักทั่ว
อืมครับ ทั่ว
ป๋อโธ่คักแล้ว <laughs> แต่แนวคักๆอันนี้เนาะอ
กินื
ม
กินปลาร้ากินปลาแหลกแล้วห้วนหวนพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้พี่น้องเนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ยริมทางเนาะ
นั่งกินข้าวเลี้ยงงัว
อ๋อหลังกินข้าวเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ว่าจัน เจ้าก็เคยเลี้ยงงัวอยู่บ่ว่าจัน
โอ้ยงานถนัดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อก่อนเนาะ
<laughs> อ๋อ
อ๋อเลี้ยงงัวอยู่โคกอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
โดย
บรรยากาศแบบนี้แหละคนพี่น้องเอ้ย
อื
เมื่อก่อนเนาะก็ผ่านมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ม พันทุกพันยากมาบ่ง่ายคือกันเนาะ
บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย
เอองัวเจ้ามีจักโตแต่ก่อนน่ะ
เมื่อก่อนนางงัวสามตัวแม่ลูก
สามโต
อืมก็ไล่เลี้ยงน้ำโคกและน้ำหุ่นน้ำมู
อ๋อ มันบ่มีบ่คือน้อยแท้
ก็เบิดเท่านั้นมูลมา
อืมโอ้พี่น้องพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นเนาะ ทันสมัยเด้อพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี่เนาะเลี้ยงงัวขับรถเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อแต่รุ่นรุ่นเฮาเลี้ยงนี่ห่อข้าวตำแจ่วเราได้เนาะว่าจันเนาะ
โอ้ยตะกี้เนาะ ตามเจียวแบบฝนตกดินเปียก
อื ม
เลี้ยงตามโคก
เอากินกินคือสิหิวเลยพี่น้องเอ้ย
อ่านี่พี่น้องเอ้ย
เนาะอ๋อ
ข้าว ข้าวเหนียวสิบ
สิบพัน
สิบพัน
สามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาทนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อ๋อ
<laughs> หลายเนาะ
สำหรับ ภูมิมนูเนาะ
แม่น
อืมเอาเอาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา มาพี่น้องมีสองอย่างมื้อนี้
อ่าเดี๋ยวเข้าเดินทางต่อเนาะหิวพี่น้องเอ้ย
แม่นมีสองอย่าง
โอ้ อ่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันบัดนี้เนาะโอ้
อืม
ป้าบ่จัน
ตอบหน่อยนี่ก็ตั้งคักอีหลีเนาะ
เสียงน้อยค่อยสาว
<laughs> น้องเคยนั่งอีเด้อ
เสียงน้อยค่อยนาง เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้ออื
มาเด้อมาเด้อ
ม
ป้ามีเบิดอยู่บ่ว่าเตียง ข้าวเหนียวลายอี
เบิดมันบ่อุ่นกินแรงเนาะ
อืม
อันนี้เท่าไหร่บ่จัน
อืม สิบพัน
อืม
สิบพันกีบ
อืม สามสิบกว่าบาทเนาะ
สามสิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ย อืม
กินปลาแดกหอมหวนหวนเนาะอืมคักดีเลยพี่น้องเลย
ปิ้งชิ้นก็ยังร้อนๆอยู่พี่น้องเพิ่นย่างมาใหม่ๆชิ้นอันเป็นเนื้อเพิ่นน่ะเนาะ
อืม ที่หยังบัดน่ะ อืม
เนื้อ เนื้อเนื้องัวเพิ่นว่า
งัว
<laughs> อืม
คักอยู่เนาะ
อืม
เข้าบรรยากาศ อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงงัวนำ <laughs>
เสียงมากระลุงงัวตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนาะพี่น้องเนาะ อืม
สิเว้าน้อยเด้อพี่น้องเนาะอัน
อืม
ข้าวคาปาก
ยันเข่าติดคอเนาะ
<laughs> เออแม่น
ฮะพี่น้องเอ้ย ส้มตำ
วับอืม
คัก มือชวนนายบ่เตียงก็บ่จันมักกินแบบนี้เหรอ
แม่น
อืมครับ เพราะว่า มันแบบ ว่องไวพี่น้องเอ้ยก็บ่บ่เสียเวลาแล้วก็บ่แพงเนาะ
บ่แพงครับ
อืม อืมงัวมาเฮ้อ เบิ่งอืม เบิ่งเบิ่ง <laughs> งัวเลยพี่น้องเอ้ย งัวส่วนใหญ่เพิ่นสิปล่อยเนาะอยู่ในป่าริมโคกพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
เป็น
แล้วก็บ่เตียงยังควาย
อืม
งัวก็มีอยู่
บ่เตียงก็เคยเลี้ยงบ่
โอ้ย ตำแจ่วมาพริกขึ้นกินงาก็ไม่หัว
อืม
คักนี่
อื
ฝนตกดูรุมมันเปียกเลย
ม โดย
เข้าไปในป่าเลย ขึ้นกินงาไม้งาไม้แบบ
ต้องนั่งพิงไว้
กุ้งไม้แบบเทิงๆนะแบบ
อืม
กุ้งไม้มันนอนๆนะ
โอ้
นั่งกินงาไม้เลยคักมาใจ
อืมบ่เตียงก็เคยคือกันเนาะ
โอ้ยผ่านมาเบิดเลยพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> โดยโดย
เอาควายไถนากับเคยผ่านมาแล้วพี่น้อง
อืม
ไถได้ได้บ่เตียงนะ
แม่นบ่
แน่นนี่นะ
นึกว่ามีแต่บ่จันนะ
อืม ตี <laughs>
นึกว่า เมื่อก่อนบ่จันก็ ไถควายควายพาแล่น
อืม
พาไถแล่นโอ้ยให้พี่น้อง <laughs> ไล่บ่ทันควาย <laughs> อืมเคยคือกันซะเนาะ
อืม
อืม
เคยพี่น้องครับ ความลำบากมันต้องว่าถึงเนาะ
อืม อืม
สีเข้มๆป่ะ
เค็มนิดหนึ่งเนาะ
<laughs>
พักแล้วมาคลังมาจัน
กินเค็มแล้วไอ้เจ้า
อืม
มันกำลังอักเสบอยู่
อืม
จะเราใช้ปลาแดกหลายโพด
ไม่แม่นแม่นอยู่เค็มปลาแดกเนาะ
อืม
<coughs> ปลาแดกแล้วปุกๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย โดยรวมก็แซ่บอยู่เนาะ แต่ตอนนี้เขาอยู่ไสบ่เตียง
บ้าน โนนสัน เมืองไทยบุรี
โอ้ยบ้านโนนสัน
กำลังจะเอาเครื่องของไปให้ลุง ลุงพันตาบอดเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งพันตาบอด
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวอยู่กับมัน เมียแล้วแหละที่บ่เตียงขึ้นไปปลูกเฮือนปลูกชานแล้วนะพี่น้อง เจ้าหิวก้อน
ไว้แวะกินก่อน
จะม่วงแหละอาจารย์
เบิ่งก่อนพี่น้อง อืมบ่าย
ที่สี่โมงแรงแหละ
บ่ายสามโมงจะพอยังหิวแล้ว
อื ม
<laughs>
มันพอจะมาเมื่อยๆเนาะ
อืม เห็นมันบ่มีแดดเด้อพี่น้องไอ้มื้อนี้
อืม
บ่เห็นแสงแดดก็คิดว่ามันยังเว้นอยู่มันสิค่ำแล้ว อืม
เมื่อยแบบบ่ฮู้สาเหตุเลยพี่น้อง ทุกยังหิวข้าวเนาะ
อืม ลืมเบิ่งเวลา
คิดว่าเมื่อยอีหยัง
ชิ้นดอกแซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่จังเนาะ
ขากลับชื่อมาฝากเมียเด้อ
อืม ว่าอยู่พี่น้อง <laughs> อืมแซ่บอยู่
ไปกินแกงหน่อไม้นะสีมืออาจารย์
แกงหน่อไม้บ่
กับมือแกงกินเด้อ
อืมจังมื้อก่อนพี่น้องเลย แต่มันใช้เวลาหนิดนึงแกงหน่อไม้เนาะเพื่อสิต้มให้มันจืดเดี๋ยวก็ สิมียะนางอิหยังอีกเนาะ หลายอย่าง ตำข้าวเบือ ครับผมตีๆไปแล้วประมาณชั่วโมงพุ่นแหละพี่น้องจึงสิได้กิน <laughs> มันใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ
ใช่เอาอาจารย์ตื่นเช้าอยู่
อืม
ตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
เออมื้อบ่ ที่ห้าพี่น้อง
อืมห้าโมงเช้าเนาะ
ห้าโมงเช้า สิประมาณนี้
นอนได้จ้ะ
นอนนี่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอ๋อ
อืม โดยรวม
สี่ชั่วโมงปลายนึงแล้วแหละเนาะ
แม่นก็บ่แปลกแล้วพี่น้องเอ้ยที่หน้าตาคร่ำเครียดเนาะ <laughs>
หน้าจุดเจิม
เอ่อมีอัน พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเอ้ยฮักก็ว่าได้พี่น้องก็อยู่ทาง ต่างประเทศเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมแหละ สองคนเจ้าขึ้นหน้าดำแท้ว่าซั่น <laughs> <laughs> เนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดว่าซั่นเนาะ
อืม
<coughs> อืมอาจารย์ก็จักสิตอบเพิ่นแนวใดพี่น้องเอ้ย มัน
ก็หลายคนอยู่
หลายคนอยู่บ่
แม่นแล้วก็
อืม
เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์หรือว่าทักมาเนาะพี่น้องเนาะบอกว่า
อืม
บ่เตียงก็ไม่ <laughs> มีแต่สิวเต็มหน้าตุ้มมันยังขึ้นเต็มหน้าแต่ว่าอยู่ไกลบ่เห็นพี่น้องอาจจะมาใกล้ๆเห็นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เต็มหน้า
<chuckles>
เตียงก็บ่ฮู้เนาะ สิวขึ้นพี่น้องที่เฮาก็มีมันมันใช้ความคิดหลายแล้วก็นอนพักผ่อนน้อยพี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่น
สิวมันก็ขึ้นอัตโนมัติเลยเนาะแต่ก่อนมันก็บ่ได้ขึ้นบ่เตียงก็
แม่นแม่น
ก็บ่จักคำเว้าพี่น้อง
<chuckles> ใครมีอันครีมดียาดีก็บอกเลยเด้อพี่น้องเนาะ <chuckles> คอมเมนต์มาบอกแหน่
เราก็บ่ได้ใช้หยังเนาะ
แม่นบ่ได้บ่ได้ใช้หยังพี่น้องเอ้ย
อืมธรรมชาติมัน
มีแต่สบู่แล้วก็อาบน้ำแล้วก็แล้วเนาะ
อืม
บ่ได้ทาครีมทาหยังใด อืม ก็อาจสิมีส่วนอยู่ <chuckles>
บ่ใช้นี่มันเป็นจั่งใดบ่จ๊ะ
นะ
สาเหตุที่บ่ใช้บ่มีเงินซื้อหรือว่าบ่อยากใช้
มันบ่จักครีมหยังพี่น้องเอ้ยจักสิใช้ครีมหยังเนาะมันสิถูกกับหน้าเราหั้นนะ
อื ม อืม
ย้านใช้ไปแล้วย้านไปเรื่อยยังเต็กกว่าเก่าหั้นนะ
นั่น นั่นแฮ่งหน้าดำหน้าเละไปกว่าเก่าบ่
<chuckles> แม่นก็บ่ได้ใช้อีหลีเดะบ่ได้ใช้หยังพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่สบู่ล้างหน้าธรรมดานี่แหละ อืมแล้วก็แล้วเนาะ <chuckles> อืม
หนึ่งมาก็ เวลาแหละเนาะว่าจั่น
อืมๆแม่น
เราก็บ่ค่อยมีเวลาบ่ค่อย
แม่น กลับเมือฮอดเรือนก็ค่ำเนาะบาง
อืม ตัดต่อคลิปพี่น้องเอ้ยตอบคอมเมนต์แล้วก็ อืมตอบแชตตอบ ไลน์ พี่น้องเนาะ
แม่น
บ่มีเวลาจะเอามาพัดชีชวีวันนะพี่น้องมันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
โดย
อืม
บางบางมื้อเมือก็ ล้มล้มลงนอนก็หลับเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้ตอบคอมเมนต์ซ้ำ <chuckles> ถ้าถ้าตอบคอมเมนต์บ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นนะ
ก็บางเทื่อเมือก็เพลีย หลับปะโทรศัพท์เลยบางเทื่อก็พี่น้องเอ้ย <chuckles>
แล้วก็มีพี่น้อง บางคนเนาะที่แบบว่าคอมเมนต์มาว่า บ่เตียง แชตแอดไปคือบ่ตอบแน่ทั้งเฟซทั้ง
อา
ไลน์ นะพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีก็
อือฮึ
อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อพี่น้องนะแต่ว่าอย่าว่าบ่เตียงขี้คุยขี้โอ่งขี้คุยเนาะแต่ว่ามันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมบ่มีเวลาที่ที่ตอบอีหลีเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวบ่เตียงก็อยากตอบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่แต่ก็สิพยายามเนาะพยายามตอบให้ เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ อ่าบ่แม่นว่าบ่เตียงเห็นแล้วบ่อยากตอบบ่ใช่บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยคือมันบ่มีเวลาสิเข้าอ่านเนาะ คือเดี๋ยวนี้เราก็มากินข้าวปั๊บแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเลยสินะพี่น้อง
แม่น
กลับมาบ้านก็ตัดต่อคลิปเนาะตัดต่อคลิปเพื่อสิแล้วก็ สองคลิปสามคลิปนี่ก็ดึก อ่า
โดย
สิบเอ็ดโมงกลางกลางคืนนั่นคือก็เอ่อเที่ยงคืน บ่ายโมงพุ่นแหละตีหนึ่งพุ่นแหละบ่เตียงนอนเนาะแต่ละมื้อก็พี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวกูอาจารย์อีกเด้อฉันเนาะ
แม่น ตีหนึ่งตีสองก็มีแล้วแต่บางมื้อเนาะ
อืม
มันก็เลยบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็พยายามเนาะ ที่ตอบอ่าพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนแหละบ่ท่วงบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวอิ่มแล้วบ่บ่จัน
หืม
อิ่มแล้ว
ยังอยู่เลย
อ๋อยัง <laughs> สิจงใจหิวอีหลีซะเนาะ
หิวหิวพี่น้อง
อืมบ่เตียงอิ่มแล้วได้พี่น้องเอ้ยอืม
อิ่มแล้วบ่ ไปเตียงกินหน่อยฮะ บ่หน่อยแล้วข้าวอันเต็มถุงจนสิเบิดเนาะ
สิเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงกินไว้เนาะบ่แม่นบ่แม่นกินน้อย บ่จันแหนมบ่ทัน
กินไว โดย
ได้บรรยากาศครึ้มๆพ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอืม สักหน่อยเฮ็ดออกแล้วนี่พี่น้องเนาะถ้า ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบ้าเตียงกับบ่จันที่ไปถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่งเฮ็ดระโงกเฮ็ดปวกหรือว่าเฮ็ดโคนนั่นแหละออกเนาะ
โดย เพราะว่าฝนแบบนี้เนาะอากาศแบบครึ้มๆแบบนี้
แม่นตามถนนริม ทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ทีมงานเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่าก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งแวะกินข้าวริมทางเนาะระหว่างที่ไปเมืองไชยบุรีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
อ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่เตียงคือเก่าเนาะและบ่จันและทีมงานพี่น้องเอ้ยขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับบ่จันก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดีเด้อ <chuckles>